สวัสดีครับ เครื่องเสียงรถยนต์เชียงใหม่ระดับพรีเมียมsakair&sound นะวันนี้ผมจะมารีวิวกับชุด Blam and เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ กับชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แถมฟรีแผ่น damp Ground Zero นะครับผมนะ ชุดนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมให้ดู เริ่มต้นด้วยไอ้ตัว sub box นะ sub box ของ เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับผมนะตัวนี้ตัว sub นะ นะตัว sub box เอ็น เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ขนาด แปด นิ้ว เป็นมาตรฐานอินเตอร์แบรนด์นะ ฝั่งนี้จะเป็นลำโพงแยกชิ้นสองทางนะ แยกชิ้นสองทางนะครับผมเป็นลำโพงแยกชิ้นสองทางนะ ก็จะเป็นรุ่น Blam นะครับ หนึ่งหกห้า อี เอส ตัว Express นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Express นะครับ ตัว Express ก็จะมีอ่า หกจุดห้า นิ้วหนึ่งคู่ แล้วก็จะเป็นตัวเสียงเสียงแหลม นะครับ เสียงแหลม นะ ตัวเสียงแหลมอีกหนึ่งคู่ แล้วก็จะมี passive นะฮะจุด slope อะไรต่างๆเวทีเสียงก็อยู่ตรงนี้เลยนะอยู่อยู่อยู่ในนี้เลยเพราะอเมริกาเขา ไอ้ฝรั่งเศสเขาทำมาให้ดีมากโทษนะตัวนี้เป็นของฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ชุดหลังนะ ชุดหลังนี่จะเป็น Blam อ่าไอตัว Express หนึ่งหกห้า อี ซี นะ อี ซี ตัวนี้จะเป็นอ่าแกนร่วมนะฮะ อ่าสองทิศทางในดอกเดียวนะฮะนะครับผม หกจุดห้า นิ้วนะฮะนี่อันนี้จะเป็น tweeter เขา นะครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ชุดนี้อ่าจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ที่เราติดตั้งกันใน Xpander สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ตัว Xpander สองพันยี่สิบสอง นะครับ พร้อมทั้ง เปลี่ยน จอ Android แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับนี่จอ Android แรม สี่ รอม รอม หกสิบสี่ นะครับสำหรับใส่คันนี้ป้ายแดงๆ นะครับผมเพิ่งมานะครับเพิ่งออกจากศูนย์มาก็เข้ามาที่ร้านเราได้เลยนะครับฝากชุดโปรด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ขายดีมาก Blam and เอ็น เอส เอ็กซ์ ครับผม